สวยงามอ่ะวัสดุที่เขาให้มาพรีเมียมมากเลยย้ำนะครับว่าออกป้ายแดงสามล้านกว่าแต่วันนี้ที่ดรีมคาร์ไปเพียงแค่
เอ๊ะเปิดแล้วครับพี่
แป๊บนึงสังกะตังขึ้นหัวมั้งเนี่ย
เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนา
วันนี้นะครับเป็นวันที่เขาจะกินเลี้ยงปีใหม่กันก็เลยปีใหม่มาแล้วเขาจัดงานไม่สิเราก็ทำงานดิวันนี้ว่าเราจะมาดูในส่วนของเจ้า
เราทำอะไรอ่ะ
GLC คันนี้กันบอกเลยสภาพสวยมากใบแค่แสนกว่าๆกับรถปีสิบเก้านะครับและราคาค่าตัวอยู่เท่าไหร่รู้ไหมล้านเดียว แต่ถ้าอยู่ป้ายแดงสามล้านกว่าราคาโคตรคุ้มนะครับผมมาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า GLC สองห้าศูนย์ ดี รหัสดีเซลนั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นตัว โฟร์ แมติก ด้วยก็คือขับสี่นะก่อนจะดูภายนอกอ่ะเราขึ้นรถกันก่อนเดี๋ยวเราขับพาวนไปจอดตรงนู้นแล้วค่อยทำคลิปกันเพราะตรงนี้เขาจัดงานกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะวนไม่ได้ขึ้นมาเอ้ยพลุงพลังหูแล้วดูชุดคนรีวิวเบนซ์ให้ตายเถอะโรบินนะตั้งไว้ก่อนอ่ารู้หลานที่ให้เขาจริงๆนะเบนซ์เนี่ยแต่ถ้าเท่ยังไงก็ต้องไป บี เอ็ม อันนี้พูดตรงนะครับอ่าเฮ้ยลองแตะสามสองหนึ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแคบแคบแคบหอมป่ะเธอกลิ่นเบนซ์นี่มันดีจริงๆนะกลิ่นคนรวยนี่แวะหน่อยฮัลโหล good morning မင်္ဂလာပါ อ่า เนี่ยสุดยอดยิ้มกันใหญ่เลยผสมสีป่ะล่ะ
เอ้ยตายแล้ว ดูธรรมะธรรมโมมังดีข่มใจข่มกิเลสตัณหา
ในขณะที่เขาเตรียมงงเตรียมงานกันเราก็นั่งทำคลิปนะครับผมไม่ใช่หรอกขี้เกียจยกของ
เอ้ยอย่าแพ้เสร็จในหัวสิ
เออเราขี้เกียจยกของนะเห็นนะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยครับผมและกล้องถอยหลังก็สามารถปรับมุมมองได้นี่ ทำไม่ได้เห็นนะปรับเป็นสามมุมมองอันนี้คือในส่วนของตรงกลางฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะถามหน่อยว่าปรับเพื่ออะไรวะมันมองอันเดียวก็พอป่ะวะถูกไหมเออไม่รู้เหมือนกันว่าจะปรับเพื่ออะไรนะครับเหมือนเหมือนเหมือนหมวกกันน็อกอ่า
มีไว้ มีไว้ก่อนแต่ไม่ใส่
โอเคมาดูตัวรถกันต่อนะครับผมนะคันนี้ในเรานั่งกันอยู่ใน Mercedes-Benz นะครับอันดับแรกก่อนเลยแล้วกันพวงมาลัยเนาะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับผมเป็น multifunction ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น Entertainment นะครับผมนะอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงก็ control ได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคำสั่งเสียงก็ได้เช่นกันเช่นโทรหาใครอะใครดีวะอีต้อยแล้วกันแล้วมันคือใครวะอีต้อย
พี่พูดขึ้นมา
ไม่รู้นึกชื่อไม่ออกอะลองลอง
เอาโทรหาใครก็ได้
test หน่อยเนี่ยกดปุ่มได้ control ได้จากพวงมาลัยได้เลยครับผมนะเมนูเมนูเอ้ยมันมีเตือนกุญแจอ่อนแสดงกุญแจนี้แบตอ่อนอยู่วะเนี่ยเออใช่มันเนี่ยมันบอกว่า change key battery นะครับผมก็คือแบตแบตอ่อนเฮ้ยดีว่ะปกติมันหมดแล้วหมดเลยนะ
ไม่เตือนไม่เตือน
ใช่มันไม่เตือนเลยมันแค่จะกดสตาร์ทไม่ค่อยติดเอออันนี้ดีดีนะครับผมนะมาดูตัวรถกันต่อคันนี้ไมล์แท้ๆอยู่ที่แสนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมนะและบอกเลยว่าราคาคุ้มค่ามากค่าตัวเพียงแค่หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันบาทแต่ถ้าคุณไปป้ายแดงอย่างที่บอกครับสามล้านกว่านะก็เรียกว่า save cost ไปสองล้านกว่าบาทเลยทำอะไรได้เยอะนะสองล้านกว่าอ่ะโอเคมาดูกันต่อครับจอคอมมาก็อย่างที่เห็นครับผม touch screen ไม่ได้แต่สามารถ control ได้จากเจ้าตัวจอ controller นะครับผมนะหรือถ้าใช้ไม่ถนัดก็อาจจะเป็นในส่วนของ hotkey นะก็จะอยู่ด้านล่างนี้เห็นไหมอ่า navigator อ่า radio มีดง media telephone ครับผม control ได้จากด้านล่างนี้เลยนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะแอร์เป็นทั้งหมดสี่สล็อตครับผมนะอ่าและที่เห็นในกล้องตอนนี้นะครับผมทุกครั้งก็จะเห็นเป็นลายไม้ใช่ไหมจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ลวดลายนะมันมันเป็น feeling แบบ เหมือนคล้ายๆแกะแกะพลาสติกอะหรือมันเป็นไม้จริงวะ ไม้จริงว่ะเธอเออมันเป็นไม้จริงว่ะใช่มันเป็นไม้จริงนะครับผมนี่นะครับให้ความพรีเมียมมากเลยนะที่วางแก้วน้ำสองใบแล้วก็สามารถแกะได้ถ้าต้องการวางของใหญ่ข้างในก็จะเป็นที่จุบุหรี่เหรอใช่ไม่เป็นสัญลักษณ์บุหรี่อ่ะคืออะไรวะไม่ดีนะที่เขี่ยเอออันเก่ามันน่าจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ไว้นะครับผมแล้วก็มี power outlet ให้หนึ่งรูนะครับดูซิมีอะไรให้เล่นอีกมี traction control มี parking sensor แล้วก็ dynamic ก็คือในส่วนของโหมดการขับขี่นั่นเองปรับได้ทั้งหมดห้าโหมดด้วยกันก็คือ individual นะครับผมนะก็จะเป็น sport plus นะครับผมแล้วก็ให้ความแรงแล้วก็เป็นในส่วนของโหมดสปอร์ตนะครับโหมด comfort แล้วก็ eco mode อ่าเห็นนะสีก็จะบ่งบอกอารมณ์แตกต่างกันออกไปเราสามารถปรับจงปรับจูนได้หมดนะครับผมนะในโหมดของ individual นะเพราะแต่ละคนการบางคนอาจจะชอบความแรงแต่ชอบความนุ่มไอ้ความเงียบอะไรอย่างเงี้ยก็ control ได้เลยนะแล้วแต่เราจะ adapt เอาละกันโอเคมาต่อในส่วนของ soft touch ด้านข้างตรงที่แขนเนี้ยก็จะเป็นหนัง nappa นะครับผมนะเกรดดีเลยนะหนานุ่มๆกดลงไปสบายๆเลยด้านในก็จะเป็นที่อ่าเป็นเก๊เก็บของลึกเลยลึกมากเห็นไหมลงไปเกือบถึงซองเนี่ยมีกำมะหยี่ด้านในมี ยู เอส บี ให้สองรูนะครับประมาณนี้ทำไมมันรู้สึกง่วงนอนจังเลยวะกาแฟไม่ได้ช่วยเลยพูดตรงๆเออง่วงมากเลยอ่ะนะต่อนะครับผมไอ้กล้องถอยหลังยังไม่ให้ดูเลยนี่หว่าหรือดูไปแล้ววะดูไปแล้วดิเธอ เออเห็นไหม
สติมีไหมเอามาจากบ้านไหม
นอนน้อยจริงตื่นตื่นตื่นโอเคนะครับผมไม่ใช่หลอกใจมันอยู่ในงานเลี้ยง <laughs> อ่ะข้างหน้าจะเป็นแอร์แบ็กนะครับผมนะเป็น soft touch หนังนิ่มๆนะครับผมนะเห็นไหมทำลายหนัง nappa ตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์พิมพ์ลาย silver สวยๆเลยนะเปิดเก๊มาปุ๊บนี่ก็ข้างในก็จะเป็นบุกำมะหยี่แบ่งโซนเก็บของซ้ายขวานะตรงนี้ก็จะเป็นที่เอ่อช่องแสงของน้ำหอมนั่นเองนะครับผมทำให้เวลาแอร์ไหลออกมาได้กลิ่นหอมๆนั่นเองนะครับประมาณนี้เบาะซ้ายขวาก็เป็นเบาะหนัง nappa เช่นกันนะผมเป็นสีน้ำตาลอัลมอนด์นะครับสวยๆเลยตรงกลางก็จะเป็นรู dot ระบายความร้อนแล้วก็มีที่รองน่องมาให้นี่รองใต้ขาคือเดินทางไกลอ่ะผู้หญิงอ่ะร้อยทั้งร้อยจะโดนตบอ่ะดิร้อยทั้งร้อยดีกว่านะก็พูดตรงๆอ่ะมันหลับอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นธรรมดาที่มันตื่นมาจะบอกว่าเมื่อยโคงเมื่อยขาเมื่อยตัวเพราะว่าขามันห้อยเวลามันหลับมันไม่รู้เรื่องหรอกนะอันนี้ก็มีมาให้นะเผื่อบ้านใครขาสั้นขาสั้นก็ใช้ได้เหมือนกันสบายๆแล้วก็เบาะซ้ายขวาคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะ control ได้จากตัวแผงประตูนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะเฮ้ยคนขับก็มีที่รองน่องเหมือนกันสบายเกินสบายเกินหลับเอาง่ายๆเลยนะนี่เราไปนั่งเบาะหลังกันหน่อยไหมอยากรู้ว่ามันกว้างขนาดไหนอ่ะไปสำหรับด้านหลังคันนี้นะครับผมอุ้ยเขาบอกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วันนี้ลองนั่งก่อนเอออันนี้นะครับเบาะด้านหลังนะตัวผมก็จะสูงเมตรเจ็ดสิบสามอย่างที่พูดไปทุกคลิปเหลือประมาณสองกำปั้นนะ headroom เหลือๆแล้วก็จบวิสัยทัศน์ตอนยาวแล้วก็สูงด้วยติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันมีม่านบังตาให้สวยอะมีแอร์ตอนหลังให้แยกโซนซ้ายขวาด้วยตรงนี้มีอะไรอีกดูซิดูให้หมดเก๊เก็บของวางแก้วน้ำได้สองใบนะครับผมนะแล้วก็มีที่ติดตั้งเบาะเด็กมาให้ในส่วนของ ไอโซฟิก นั่นเองนะให้ดูสภาพเป็นหลักเลยดูดิเบาะไม่มีมันเหมือนไม่ค่อยมีคนใช้งานเลยว่ะน่าจะเป็นคนโสดแหละซื้อรถใหญ่ทำบ้าเลยฮะ
มึงตายได้ง่ายนะมึงเนี่ย
ไปเรื่อย <laughs> ไม่ว่าอีกเอออันนี้พรมกระดุมรอบคันนะครับผมไปไปดูฝาท้ายกันหน่อยสิจุของได้เยอะป่ะในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับผมนะก็จะได้มีทั้งหมดในส่วนของเซ็นเซอร์นะได้ส่วนของกล้องและฝาท้ายเป็นไฟฟ้าสวยงามจุของได้เยอะครับเวลาเราคนโคขนของก็ไม่ต้องกลัวเปียกนะหรือถ้าขนไม่พอบอกก็สามารถพับลงไปได้ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะและดูแลดีไม่ดีลูกค้าดูนี่ชุดปฐมพยาบาล อยู่นะยังอยู่นะถ้าปกติที่มันไม่ดูแลมันใช้แบบหายหมดแล้วดูดิใหม่ๆเลยเอาบัตเตอร์ไหม
แต่ไม่เป็นแผล
เออไม่เป็นแผลนะเออลืมบอกไปเวลาพับเบาะคุณไม่ต้องพับเบาะเหมือนพวกแบบรถญี่ปุ่นบางคันนะที่แบบว่าเยอะแบงใช้เยอะไปสักกันเยอะคุณปรับนี่ได้เลย พับเนี่ยพับลงไป เออบ้านบางตรงบางตาก็ใช้งานได้นี่จริงๆอันนี้เป็นอะไรที่จำเป็นมากเลยนะหลายคนไม่รู้ช่วงบ่ายๆถ้าคุณขับรถเนี่ยมันจะมีแสงส่องสะท้อนกับของด้านหลังตรงรถแฮชแบ็กทั่วไปอ่ะจะซ้อนขึ้นมามันทำให้มันเกะกะลูกตาอันนี้แหละจะช่วยได้นะไม่งั้นแม่งแยงตาดีไหมมันหลอนก็เลยว่าขับรถแล้วมันหลอนนะครับผมตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จ power outlet ให้หนึ่งรูนะครับผมนะเผื่อใครนานๆที่อยากจะไปแคมป์ปงแคมปิ้งอันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมนะแล้วดูดิข้อเป็นกิมมิคเล็กๆที่เบนซ์เขาใส่ใจก็คือหนึ่งเลยตาข่ายเนี่ยมีไว้ทำไมรู้ไหมเวลาขนของของมันจะไม่เด้งไปเด้งมาคงไม่ขนเต็มอัตราส่งเหมือนพวกรถเชิงพาณิชย์หรอกใช่มันจะไม่เด้งไปเด้งมานั่นเองนะครับผมนะมีการหนีบไหมเดี๋ยวเช็คให้ โอเคเบาเลยนะครับผมนะมีการหนีบเรียบร้อยเห็นนะออปชั่นเต็มๆเลยครับผมนะคันนี้กับ GLC สองห้าศูนย์ ดี เครื่องดีเซลครับผมนะปี สองพัน เท่าไหร่วะ
ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะ
อันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ครับผมนะตัว โฟร์เมติก ก็คือตัวขับ สี่ นั่นเองแล้วไมล์แท้ๆอยู่แค่แสนกว่าย้ำนะครับว่าออกป้ายแดง สาม ล้านกว่าแต่วันนี้ที่ดรีมคาร์ไปเพียงแค่หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองอยากดูคันจริงมาที่ดรีมคาร์ได้เลยครับจะลองขับลอง test ได้ดูก่อนได้เชื่อผมนะครับอย่าดูแค่คลิปเข้ามาลองขับดูก่อนถ้าชอบค่อยซื้อขายกันแต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรมีให้เลือกอีกเรียงเป็นร้อยเลยครับผมนะเลือกได้เลยชอบคันไหนก็จิ้มเอาแล้วกันถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมตอบให้ครับผมนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ